กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้โดนดันมาทั้งอำเภอตาลสุมเนาะครับผมเนาะมาติดตามตัวเลขกับนาแต่ครับผมหลายงวดครับผมที่พอเที่ยงบ่ได้มาติดตาม แต่ว่าถ้าเว้นวรรคไปแล้ว ถ้ามาตามอีกตัวเลขของนาแต่มักจะเข้าครับผมวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่น ผีอ้ายมาหา หิวว่าซั่น บ่ได้อยากได้กินว่าซั่นมาขอกินก๋วยจั๊บนาแต่เพิ่นก็พอดีมาเปิดร้านขายส้มตำขายก๋วยจั๊บอยู่ทางโค้งเนาะครับผมเนาะเพิ่นเลยมาขอกินก๋วยจั๊บขอกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าก่อนกลับกินอิ่มแล้วเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อซื้อเอาแน่ว่าซั่นตัวเลข2ตัว สิเป็นตัวใด พอเที่ยงเว้าจังได๋ก็บ่คือนาแต่เว้าเนาะต้องไปฟังจากปากนาแต่ว่าเลข2ตัวที่ผีอ้ายกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเพิ่นให้โชคให้ลาภนี่สิเป็นเลขตัวใดเฮาต้องไปฟังชัดๆจากปากนาแต่พร้อมๆกันเลยเนาะครับผมเนาะนาแต่เพิ่นนั่งถ่ายอยู่ซุ่มพอดีเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเบิ่ง กราบสวัสดีครับนาแต่กราบสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
โอ้โดนน่ะเนาะบ่ได้มาหากันเนาะ
ครับผม
เพิ่นค่าแต่ยากน้ำหัวน้ำสวนมื้อนี้บ่ได้ออกไปสวนครับอยู่ในบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
พอเที่ยงกับบ่าวแอมก็เดินทางมาติดตามเอาตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง แต่เก่าก็ว่าแม่นน่ะแต่แล้วขันมาทางตาลสุม เบิดเท่านั้นแล้ว3งวด4งวดซ้อน แต่ว่าบ่ได้ห่างหายบ่ได้มาหากันโดนครับงวดนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้เดินทางมาหาน่ะแต่มาถามความฝัน ฝันแล้วบ่น่ะแต่งวดนี้
ฟันแต่บาง อัน บ้านมันก็ <laughs> ฟัน
โอ้ฝันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ครับ
ฝันว่าจังไดเนี่ยเอาเว้าช่วย FC เพิ่นฟังเนี่ย เพิ่นให้จมหาแต่ FC
ฟันเห็นอ้าย ผู้เพิ่นตายได้2 ปีล่ะ
ครับ
2 ปีบางนี่ล่ะบางเดือนตุลานี่
อืม
โอ้แต่เห็นเขาตัวฟันเห็นฟันโดนเติบล่ะ
โอ้บ่ได้ฝันโดนเติบแล้วเนาะครับเนาะ
โอ้แต่ฟันเห็นเพิ่น ถ้าเต็กขึ้นว่า ขายของในบ้านนี่เขาตัวมาฝันเห็น
อ๋อครับตอนนี้ย้ายขึ้นมาขายของขายก๋วยจั๊บตำบักหุ่งเนาะ
อืม
ขายก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวตำ
นาแต่ ครับผม
อืม
ครับผมเพิ่นมาว่าจั่งใดครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
เพิ่นมา ก็มาหาอยู่เรือนนี่ล่ะ
ครับ
เลย มานั่งอยู่เลยว่าจะมาแต่ไสมาแต่นี่แหล้วเรือนนี่ติแล้วว่ามาแต่เรือนนำหม้องเราเคยอยู่พู้น
ครับ
เรือนอันทางนอกบ้านพู้น
ครับผม
ครับ
อั่นเจ้าก็เมื่อยว่าเจ้าสิกินหยังเด้ว่า
ครับ
เอ้ออยาก ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวพู้นแหล้วเลาว่า
ครับ
อ
บ่ได้กินจักเทื่อเลาว่า
ืม
ครับ
โอ้เนาะแต่เก่านี่
ข้อย
ส่วนมากคนจะมักกินลาบเลือดลาบหยังจังซี่เนาะ
ก็เฮ็ดไปอยู่ได้ไปวัดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไปจั่งหั้นไปถวายครูบาอยู่ได้เพิ่นไปขายไว้ก็เฮ็ด
โอ้แสดงว่าเรามัก จังทั้งก๋วยจั๊บทั้งก๋วยเตี๋ยวจังซี่บ่
แม่น
ตั้งแต่มีชีวิตกับเพิ่นก็มักแนวนี้
ตำบักหุ่งเลาบ่กินดอกบ่กินจักเทื่อแล้ว
โอ
บ่
้
เป็นคนบ่มักกินตำบัก
เออ
กินอยู่คันก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บเลากินอยู่
หุ่งบ่
อืม
ตำบักหุ่งเลาบ่กิน
เพิ่นมาขอกินก๋วยจั๊บนำหน้าแต่
ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็โอ้อิ่มหลายเพิ่นว่า
เออ
อิ่มเพิ่นเลยว่าเออ งวดนี้ซื้อแหน่เด้อเพิ่นว่า
ก่อนสิไป
ก่อนสิลุกเมือ เลยถามว่าไสล่ะ ซื้อ34กับ04ติเพิ่นว่า
โอ้34กับ04
เออ อิ่มแล้วล่ะสิเมือก่อนบาดนี้เพิ่นว่า
อีกมี 4ครับ
3404
แม่น34กับ04ว่าซั่น โอ้มาขอกินกับบ่ได้กินซื่อๆตัวนี่ให้โชคให้ลาภพร้อมตัวนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นมาจักคนน่ะแต่
มาผู้เดียวเลาหั้นแหล้ว
มาผู้เดียว
มาแต่เลาผู้เดียวนี่
บ่ชวนเอื้อยมานำตัว
บ่
<laughs>
มานำบ้านเที่ยวนี่บ่เห็น
เพราะว่า ขออนุญาตเนาะน่ะแต่เนาะอย่าว่ากันเอื้อยนี่ก็เพิ่นก็เสียได้เนาะ
ฮะ
เอื้อยน่ะแต่ก็เสียได้แม่นบ่
เสียแล้ว
ตอนนั้นเคยได้ยินบ่เที่ยงอาจจะจำบ่ได้เนาะ ก็เลยถามทบทวนให้ฟัง มาผู้เดียวมาฮอดบ้านเลยมาฮอดเรือนหลังนี้เลย
มา
ร้านค้า เพิ่นมาหาน่ะแต่เรื่อยบ่
บ่มาหาเด้ช่วงของแต่ฝันเห็นแต่กี้มาอยู่เรื่อยอยู่ฝันอยู่ แต่ช่วงนี้บ่ฝันจักของแต่ฝันนี่นะ
อ๋อ โดนละหรือว่าซั่นซะ
โดนหลายเดือนเลย
เอาก็มาครับท่านผู้ชมมาให้โชคให้ลาภพร้อมเด้ มาคอยกินก๋วยจั๊บไปซื้อก็ได้เนาะ
ครับ
ยังกอด34กับ 04
ครับ
3404
บ่ได้ฝันโดนเติบเนาะครับเนาะ ถ้าฝันยามใดแม่นยามนั้นเนาะพ่อเทืองเนาะครับ
แม่น
ครับ
คันฝันว่าเอื้อยว่าแม่หรือว่าอ้ายมาหานี่แล้วแม่นได้ของน้าแต่เพิ่นจะแม่นอยู่เรื่อยอยู่ครับท่านผู้ชมเนาะ ตามความเป็นจริงเพิ่นจะฝันแม่นเป็นคนฝันแม่นคนหนึ่งอยู่ทั้งอำเภอตาลสุมครับผม เพิ่นว่าจังไดอีกอยู่บ่น้าแต่
บ่มีแต่ว่าอั่น สิเมือก่อนเด้อบาดนี้เพิ่นว่า อิ่มเพิ่นสิเมือ อิ่มเมือก่อนซื้อเอาแหน่เลขนั่นเพิ่นว่า คือเพิ่นมาให้โชคบ่ปีใหม่บ่ถูกเลข
ครับ ครับ
มาให้ของขวัญปีใหม่น้องว่าจักเนาะ
อัน
<laughs> ปีใหม่
ระหว่าง3 4นี่สิเป็นบนหรือเป็นล่างเนาะครับแต่คิดว่าครับ
ซื้อ รัดไว้ทั้งบนทั้งล่างนี่แหล้ว
อ๋อครับครับทั้งสองอย่างเลยเนาะครับเนาะ
ซื้ อรัดไว้ทั้งบนทั้งล่างนี่ติ
ครับ
เลขบ่หลายตัวเนาะน้าแต่เนาะ
เลขสองตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ความเป็นจริงน้าแต่เฮ็ดลงวัดเรื่อยอยู่แม่นบ่ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนี่
เฮ็ดไปอยู่เฮ็ดไปเรื่อย
เพิ่นเป็นคนที่มักก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่มีชีวิตก็มัก
เลขสามตัวมีฝาก FC บ่ครับนาแต่
โอ้เลขสามตัวบ่มีแล้วบ่ได้ฝันอยู่
โอ้ยังบ่ได้ฝัน
ฝันแต่สองตัว
ครับ
เพิ่นมาบอกแค่2ตัว
ค่ะมัน เลขสามตัวบ่ได้ฝันดอกฝันแต่สองตัว
ครับ เลขสองตัวไปก่อนเนาะครับพอเทืองเนาะ
เอา2ตัวไปลองเบิ่งซะก่อนเนาะ
ครับ
บ่แน่ใกล้ๆมื้ออาจจะได้3ตัวก็ได้คันพอเที่ยงกับบ่าวแอมมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
<laughs>
สิมาติดตามไปฝาก FC คือเก่าเนาะครับสามตัวครับรออีกสามตัว จักสองสามมื้อเนาะพอเทืองเนาะ
แม่นเป็นเล
ครับผม เอาไปฝาก
ข2ตัวไปก่อนท่านใดที่เห็นสลากกินแบ่งออกมาก็ลองเก็บไปเบิ่งเนาะเพราะว่า น้าแต่นี่เราเป็นคนฝันแม่นดีๆครับท่านผู้ชม ตามที่พอเที่ยงมาติดตามอยู่นี่ ฝันเข้าอยู่เรื่อย
ครับ มีหยังอีกบ่ครับนาแต่
บ่มี
บ่มีครับบ่มี
มีฝากเท่านี้ล่ะ
ครับผมครับผม
ให้เป็นของขวัญปีใหม่
ค่ะ
ครับ
แม่นตัว
เป็นของขวัญปีใหม่
เพราะว่าเพิ่นมากินซื่อๆเพิ่นก็บอกเนาะ
เออ มีโชคบ่จักเลี้ยงลูกเที่ยวนี้
ครับ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ล่ะครับนาแต่
ใจพู้นแหล้ว80พู้นแหล้ว
โอ้80ครับผมโอ้สุดยอดครับ80%เนาะครับเนาะ
กักไว้นำแหน่จักหน่อย
ครับ ครับ 80% 34ครับ04ครับ
3404
ครับ
เป็นตัวเลขของประจำของงวดวันที่17มกราคมพ.ศ. 2565
ครับ
66เนาะโอ้บ่เที่ยงก็เลื่อนตั้งแต่65 65อีหลีเด้
66ครับ
เฮ็ดวันที่ลงให้ FC เพิ่นเบิ่งคือกันตั้งแต่ก็ลง65เนาะโอ้ยหลงครับท่านผู้ชมเนาะ66วันที่17มกราคมพ.ศ. 2566ก็บ่แน่เด้ครับท่านผู้ชมอ้ายพี่ชายของน้าแต่อาจจะมาให้โชคให้ลาภ เป็นต้อนรับปีใหม่จังซี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้2ตัวเดี๋ยวใกล้ๆมื้อเฮาจังค่อยเดินทางมาอีกจักครั้งหนึงเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม ครับผมพอเที่ยงครับ
เพื่อน้าแต่เพิ่นจะ มีหลังจากมีเอื้อยมีอ้ายมาบอกอีกครั้งหนึง5ได้3ตัวไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ
ครับ
เอาไผมักก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมบ่มักให้เบิ่งบ่ความสนุกสนานเนาะว่านานๆที่เห็นบ่พอเที่ยงเคยกับบ่าวแอมเคยวางหายไปกลับมาปุ๊บงวดนั้นก็ปรากฏว่าน้าแต่บอกเข้าเต็มๆเลย
ครับ
ช่วงนึงอะเนาะบ่าวแอมเนาะ
แม่นอยู่ครับ
แต่ว่านี่ก็คือว่าโดนหลายงวดคือกันครับบ่ได้มาหาวันนี้มีโอกาสเดินทางมาหาแล้วคิดว่าน่าจะได้ เป็นตัวที่มันจะออกคือกันครับครับท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณนาแต่ครับผม
ขอบคุณครับ
ที่แบ่งปันตัวดีๆเลขเด็ดๆให้พี่ให้น้องนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขใกล้มีของเฮาเพื่อว่าท่านผู้ชมอยากแคปหน้าจอหรือว่าจดไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของนาแต่ประจำของงวดวันที่17มกราคมพ.ศ. 2565เนาะครับผมที่ว่าผีอ้าย มาขอกินก๋วยจับกินก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วบัดยามสิกลับเพราะว่าซื้อเอาในเด้อเพิ่นว่า ให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ34กับ04ตัวเลขของนาแต่นี่จะบ่หลายเด้อครับท่านผู้ชมตามที่ผมเที่ยงมาติดตามแต่ว่าหันเข้า บ่หลายครับ34กับ04เราพอเที่ยงว่าไปแล้วก็อย่าลืมกลับนำเด้อครับท่านผู้ชมไปแล้วก็ให้กลับมานำก็คือ3443 0440ขึ้นบนแล้วเฮาก็ลงล่างนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันเพราะว่าน่ะถามนาแต่แล้วเพิ่นก็ว่ามักคือกันแต่ตัวเลขมันสิอยู่บนหรืออยู่ล่างบ่าวแอมถามเพิ่นก็บอกว่าเลขแค่2ตัวเฮาก็ซื้อกันได้เบิดโลดเพิ่นว่า พอเที่ยงว่ามันขนาดลงทุนครับท่านผู้ชมเลขแค่2ตัวเนาะ3443 0440เอาต้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะพอเที่ยงเองมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางว่าบ่เห็นกันโดนว่าปีใหม่แล้วนะแต่เพิ่นน่าจะฝันเนาะก็เลยมาก็ได้ความฝันดีๆครับท่านผู้ชมเนาะไผมากก็จัดคัดได้เบิ่งความสนุกสนานคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนในท่านผู้ชมทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อครับให้โชคดีกันตลอดปีตลอดไปมั่นๆกันสุขคนสวัสดีครับ